สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ เก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวพยายามเร่งแสงให้นิดนึงก่อนนะครับ นี่คือกาฝากมะยมนะครับ ติด1 ใน 9 ไม้มงคลกาฝากนะฮะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนหนึ่งนะครับ เรายังมีอีกเยอะครับ กาฝากมะยมนี่ฮะ เห็นกันหรือไม่ครับนี่กาฝากมะยม กาฝากมะขาม แล้วก็ข้างหลังอีกครับ มีอีกนะฮะ เอาแค่ส่วนหนึ่งฮะให้ดูนะครับ นี่ท่านไหนชอบสนใจเก้าไม้มงคลกาฝากนะฮะทักได้ครับ โชคลาภเมตตาค้าขายผู้คนนิยมชมชอบรักใคร่นะฮะนี่ติด1 ใน 9 ไม้มงคลกาฝาก อย่างชิ้นเนี่ยฮะชิ้นใหญ่หน่อย อย่างนี้ก็มีครับ มีนะฮะอย่างนี้ก็มี เห็นไหมฮะมีนะครับนี่เป็นหลายหัวเลยนะฮะ ผมจะเรียกอย่างเงี้ยว่าเป็นหัว คำว่าเป็นหัวคือแบบนี้ครับเป็นเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะตัวอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหัว อย่างเงี้ยจะคงทนฮะ อายุการบูชาใช้งานนานกว่าดีกว่านะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นหัวเล็กๆนะฮะหัวเล็กๆ ก็ดูเอาได้ครับชอบแบบไหน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ท่านไหนสนใจชอบถ้าเห็นในช่องทางไหนก็ตาม ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซนะครับขอให้เพิ่มเพื่อนฮะเพื่อไว้โทรติดต่อได้ครับและท่านจะได้เห็นสินค้าอีกมากมายนะครับผม เราจะทยอยลงเรื่อยๆนะฮะไม้มงคลตอนนี้จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะไม่ได้ลงนานแล้วนะฮะจะทยอยลงเรื่อยๆ นะครับส่วนนั่นก็อันนี้ก็ ขนุนฮะที่รอให้แห้งดีนะครับแล้วก็ตัดนะฮะ นี่ เพิ่มเพื่อนในเฟซจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับหรือเข้าไปดูในกลุ่มนะฮะเก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับผม สนใจชอบชิ้นไหนทักได้ครับอยากได้แบบไหนนะฮะราคาเท่าไหร่บอกได้นะครับผม เราทำให้ได้ นะฮะโอเคขอขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์เบอร์โทรติดต่อ 0619185753 ย้ำนะครับ 0619185753 ขอบคุณครับ